สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง prampram video กับผมการอีก เช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะขอเสนอคันนี้เลย เป็น Ford Mustang นะครับ Shelby GT500 เป็นรถปี 2020 นี่เองนะครับ เป็นอสรพิษพันดุจากงาน Bigtime Muscle จาก Jada Toys ของเรานี่เอง โดยที่ตัวรถจริงๆนะครับ Ford เขาการันตีเขาเคลมไว้เลยว่า เป็นรถที่แรงที่สุดเท่าที่ Ford เคยสร้างมาเลยนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยคันนี้โดยที่เจ้าคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ V8 5.2 ลิตร พร้อมด้วย supercharger ขนาดยักษ์ แรงแน่นอนครับกับแรงม้าที่มากกว่า 700เท่าไหร่นะ 760 แรงม้ากันเลยนะ โอ้โห แรงมาก 0 ถึง 100 ภายในแค่ 11 วิ โอ้โห และราคาค่าตัวเบาๆครับ 2.15 ล้านบาท คลิปที่แล้วนะครับก็เป็น Bigtime Muscle คันนี้ก็เป็น Bigtime Muscle เหมือนกัน สวยไม่แพ้งาน Fast เลยจริงๆนะครับ ถ้าอยากรู้มันสวยขนาดไหน มาแกะกล่องมาดูกันใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ ไป Easy Protect Easy Protect จะช่วยให้รถโมเดลของคุณมีความเงางาม ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นงาน figure หรือของสะสมอื่น ๆ ที่คุณรักแค่ฉีด ฉีด ฉีด และเช็ดเบา ๆ จนแห้งเพียงเท่านี้ หรือจะเช็ดอีกกี่ครั้งก็ได้ตามต้องการ ความเงาที่คุณเพิ่งบรรเลง Easy Protect ลงไป จะช่วยดึงสีของของสะสมที่คุณรักให้ดูน่าหลงไหล จมอยู่ในภวังค์ความเงาสดใสนี้ สนใจสั่งซื้อ E-Tech Pro C Easy Protect Easy Protect ได้ที่ Papa Toy Super ได้เลย หรือจะติดต่อผ่าน prampram video ก็ได้ แถมผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยนะ โอเคครับเรามาดู detail ของเจ้า Ford Mustang Shelby GT500 สีน้ำเงิน คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นรถปีโมเดล 2020 สดๆ ร้อนๆ กันเลยนะ ดูดีนะ ดูดี มาดูที่ detail ด้านหน้าของคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ หน้าตาของเขาคือดุมากนะครับ เส้นสายหน้าตาของเขาดูดีเลยแหละหล่อมาก ที่ตรงกลางนะครับมี decal โลโก้นะครับ Shelby นะครับกระจังหน้า detail ข้างในเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับ ไฟหน้าเป็นสี clear นะครับ ด้านในเป็นสีดำไฟเลี้ยวเป็น ชิ้นพลาสติกสีส้มนะครับ แยกมาให้ แล้วก็ส่วนที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ คือด้านหน้าตรงลิ้นตรงเนี้ย มีฟอนต์คำว่า Shelby อยู่ตรงลิ้นด้านหน้าตรงนี้ด้วย โอ้โห ดีจัง แล้วก็สังเกตดีๆนะครับ ตรงเนี้ยจะเขียนไว้ว่า GT500 ไว้ด้วยนะ รายละเอียดดีจริงๆ ดีมากโอ้สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยเนี่ย แล้วก็นะครับมีแถบสีขาวซิ่งๆนะครับคาดจากด้านหน้ารถไปถึงด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับจะมี detail ของตรงนี้เลยเป็นหมุดล็อกฝากระโปรงใช่ไหม น่าจะใช่แหละแล้วก็ตรงกลางนะครับมีครีบระบายอากาศนะครับทะลุด้วยนะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นชิ้นพลาสติกแยกมากับฝากระโปรงมาให้เลยนะเดี๋ยวค่อยมาเปิดฝากระโปรงดูแล้วกันเนาะแล้วก็หลังคาด้านบนนะครับมีเส้นสายแล้วก็มีตัวนี้อะไรอะไม่แน่ใจนะฮะแต่ก็น่าจะเป็นรายละเอียดของรถจริงๆที่เขาเก็บมาให้นะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเนาะตรงนี้ว่าคืออะไรอ่ะแล้วก็มาที่ด้านข้างนะครับจะสังเกตว่าล้อหน้ากับล้อหลังนะมีไซส์ยางที่ต่างกันเนาะล้อหลังจะดูหนากว่ามากๆเลยแล้วก็ ด้านหน้าก็จะบางลงมาเท่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็แถบสีขาวด้านล่างตรงนี้นะครับมีมาให้เหมือนกันก็เหมือนตัว Shelby GT500 นะครับสีน้ำเงินที่เป็นมีแถบสีขาวแบบนี้เหมือนกันนะครับในตัวปี 2020 เนาะรูปร่างรูปทรงนะครับของคันนี้ดูดีสวยเลยแล้วก็ตรงนี้มีโลโก้ decal Shelby มาให้ด้วยนะครับกระจกนะครับเป็น พลาสติกอ่อนนะครับคือเส้นสายด้านข้างตรงนี้คือให้มาคมๆสวยๆเลยนะครับเหมือนมากแล้วก็ตรงนี้มีแต้มเป็นสีส้มมาให้ด้วยนะครับเป็นสีส้มหรือสีแดงแต้มเป็นสีแดงมาให้ด้วยนะครับเป็นตัวไฟ side marker นะครับด้านหลังอ๋อแล้วก็นะครับที่ล้อเนาะเป็นล้อสีดำเงาจานสีเงินแบบเรียบเนาะไม่เซาะร่อง ทั้ง4ล้อเลยสเกิร์ตข้าง detail ให้มาสวยๆเลยนะตรงนี้เป็น detail ของเส้นสายสเกิร์ตข้างนะครับมีกระจกตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง detail เหมือนกันเลยนะครับตรงนี้มีฝาน้ำมันอยู่ด้วยแค่นั้นเองนะครับก็มาดูที่ด้านท้ายกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ Mustang อยู่แล้วนะครับกับไฟท้าย ของแต่ละฝั่งจะเป็นเส้น3ขีดตรงนี้มีโลโก้ Shelby นูนขึ้นมาเลยนะครับเป็นสีดำด้านนะตรงนี้ป้ายทะเบียนนะครับบอกว่าเป็นงาน Big Time Muscle ของ Jada Toys นั่นเองเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็แถบสีขาวนะครับไล่ลงมาจนถึงกันชนหลัง ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้แต้มสีขาวมาให้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 มั้ง แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของไฟทับทิมมั้งที่แต้มมาเป็นสีแดงเส้นๆตรงนี้ ท่อไอเสียนะครับเป็นออกซ้ายขวาคู่นะครับ เป็นโครเมียมมาให้โหรายละเอียดด้านหลังคือเยอะนะครับ แต่ก็เก็บรายละเอียดมาให้ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นพลาสติกด้านเนาะที่ให้ detail เหมือนเป็นคาร์บอนมาให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เปิดด้านท้ายเลยดีกว่าเนาะ อุ้ยด้านในลึกมาก นิ้วผมแหย่เข้าไปไม่สุดนะ ถ้าเป็นนิ้วเด็กก็น่าจะสุดอยู่ แต่ ส่องดูนี่คือลึกจริงๆครับ แล้วก็มาดูที่ ฝากระโปรงหน้าเลยดีกว่า ในสิ่งที่เราติดค้างกันไว้ นั่นคือมันทะลุจริง หรือกาว เฮ้ย ทะลุจริงๆนะครับเห็นไหมเป็นชิ้นพลาสติกแยก ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะตรงนี้ แล้วก็ detail ของเครื่องยนต์เนี่ยมีรายละเอียดที่เยอะมากๆเลยนะครับ ก็เป็นชิ้นพลาสติกที่มาประกอบกันอีกทีหนึ่งอย่างเช่นในตัวค้ำโช้คหน้าเนาะ แล้วก็ตัว supercharger เนาะก็เป็นอีกชิ้นที่มาประกอบอีกทีหนึ่งคือเป็นพลาสติกแยกกันมา แล้วมาประกอบเป็นห้องเครื่องนะครับ แต่ถ้าทำสีเป็นสีเงินมาตัดกับชิ้นส่วนพลาสติกสีดำพวกนี้ มันจะดีมากเลยนะ สาย custom เอาไปทำได้นะ สวยครับห้องเครื่องต่อไปไปดูที่ห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่า โหเบาะอลังการมาก เปิดสองฝั่งเลยดีกว่า โห ที่พวงมาลัยนะครับ ตรงกลางมีเป็นตัวนูนของโลโก้ Shelby มาด้วยนะครับ มีรายละเอียดของจอเรือนไมล์มาให้ แล้วก็แดชบอร์ดนะครับ detail ต่างๆ พวก center พวกช่องแอร์ พวกอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ตรงกลางอ่ะให้มาดีนะครับ แล้วก็ฝั่งที่นั่งข้างคนขับนะครับ ก็เฮ้ยก็ดีอ่ะ พวกเก๊ะเก็บของอะไรพวกนี้ก็ ดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนั้นเนาะก็มีช่องแก้วน้ำ2ช่อง แล้วก็ไอตัวสวิตช์บิด control ต่างๆนะครับ แก้วที่ตัวเบาะนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือโหทรงมันคือไฮเทคมากๆเลย แล้วก็ตรงกลางมันมีตัวนูนของโลโก้ Shelby มาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังไม่มี detail ของเบาะที่นั่งนะครับ มาแล้วก็มาดูที่ด้านล่างกันเลยดีกว่า อ้าวกลับหัวนี่นะครับ ท่อโครเมียมทั้งสองฝั่งให้ความเป็นโครเมียมมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็ เห็นไหม detail ก็มีมาให้นะ ถือว่าดีนะรายละเอียดดีเกียร์อะไรพวกนี้ หน้ายางหลังคือกว้างๆเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็นี่คือ Ford Mustang Shelby GT500 นะครับ คันสีน้ำเงินคันนี้ เป็นรถที่มาอยู่ในจังหวะที่ช่องของเราครบ 1,000 Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมสั่นกระดิ่งให้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทำเสื้อช่องแจกดีไหมก็อยากจะทำเสื้อช่องของตัวเองมั่งเหมือนกันนะครับ จะมีใครใส่ไหมเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมเล่นกัน แล้วก็แจกเสื้อไปเลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องลาไปด้วย Shelby GT500 คันนี้นะครับ และในตอนหน้าจะเป็นรถคันไหนนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีครับ